ว่าการที่เราคุยกันรอบกองไฟ เรามีคำถามที่จะเลือกถามใครก็ได้ในในวง แล้วเหมือนผมว่าคำถามนั้นทำให้แบบว่าเรารู้จัก กันมากขึ้น เออ เราได้รู้จักกันมากขึ้นจริง ๆ ผ่านแบบว่ากองไฟอะไรเงี้ยแค่แบบว่าบอกคือมันจะเล่าอะไรได้เป็นกิมมิคอะไรเงี้ยไอ้กองไฟกองนั้น
ของครับเพิ่งวันนี้เลยก็คือรู้รู้สึกว่าทั้งทั้งทีมมาฮะชอบวันวันนี้มากที่สุด วันนี้ได้ได้ทำอะไรแบบใหม่ ๆ ร่วมกันกับเพื่อนแบบ แบบเหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของหลาย ๆ คนที่แบบอย่าง zipline หรือว่าแบบอะไรนะ
Parasailing
พารา parasailing อะไรเงี้ยมันมันแบบ
นวด
มันเป็น moment ที่แบบว่าขึ้นไปทีละคนสมมติว่า parasailing ขึ้นไปทีละคนแล้วลงมา ก็แบบได้ได้คุยกันว่าแบบเออเป็นไงบ้างสนุกไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบ แล้วก็อย่างเนี้ยอย่างวันนี้แบบผมกับจินอะไรเงี้ยก็ได้แบบอย่างจินก็คือกลัวความสูงใช่ไหมแต่ว่าก็แบบเหมือนแบบคอยช่วยช่วยช่วยให้กำลังใจอะไรเงี้ยในการขึ้นไปแล้วก็ลงมา ก็รู้สึกว่าสุดท้ายจินก็ทำได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออชอบ moment อะไรเงี้ย
ชอบชอบแบบว่าที่ เหมือนเราได้คุยมากขึ้นคล้ายๆพีมแต่ว่าของผมรู้สึกว่าเหมือนพอเราได้อยู่ด้วยกัน สิบสองคนครบแล้วก็แบบอยู่ประมาณสองอาทิตย์กว่าอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเราเราได้ใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันแบบแบบไม่รวดเร็วอ่ะหรือแบบมันเหมือนได้
ได้คุยกัน
ได้คุยกันมากขึ้นได้เออได้ take time กันมากขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันมันดี
ของผมคล้ายๆไทย แต่แบบผมแบบผมได้คำว่าหันมาก็ยังมีพวกเราอะมันเหมือนแบบมันใช้ได้
เรานั่งร้องเพลงกันอยู่บนพื้นดินและแอ่งทรายแชร์ความรู้สึกที่มีกันในแคมป์ไฟ
เวลาเมื่อก่อนที่เราเคยได้ผ่านวันฉันมองเธอแสงสว่างเธอเป็นคนที่เป็นโลกต่างๆก็คำว่ารักของเราไม่ห่างเธออยู่ข้างๆไม่ขาดทำมาแล้วเจอกันเองเป็นทุกอย่างโลกที่มันเคยขาวดำมันก็สวยงามได้เพราะมีเธอที่ผ่าน
วันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปฉันก็จะไปกับเธอ กันที่มองไปก็มีแต่เธอมันช่างสวยงามเสมอ อันนี้คือคำสัญญานะพรุ่งนี้เราไปต่อกันนะเคยวันพรุ่งนี้ของทุกวันนี้มีเธอมาบอกฝันดีนะ